น่าจะเป็นคนดี ก็ไม่ได้มีพิษภัยอะไร
เออ
ก็เลยเตรียมสำรับกับข้าวเพื่อจะไปเยี่ยมเขาในวันนี้ รีบไปก่อนดีกว่า เดี๋ยวข้าวจะเซ็ง
พาท่านผู้ชมย้อนกลับมาทางด้าน ราชันพร้อมด้วยเจ้ากุนเชียงอีกครั้งหนึ่งครับ
เออ
เนาะ
มึงสำออยจริงๆเออ โดนแค่นี้ทำเป็นสำออยเมื่อไรมึงจะหายเนี่ย
คุณเชียงลองโดนฟังบ้างไหมล่ะเพื่อน
เหนื่อยแล้วเนี่ย
เออเดี๋ยวก็หาย ดูดูไปก่อน
เอา เอานอนมา
เอง แกไม่ดูแล้วใครจะดูเพื่อนนะ
โอ้ย ทำไมรักกูไม่อยู่หรอกนอนมาพักผ่อนให้เต็มที่เออพิงมาแล้วนอนมา
เออ เออ เออเออ
เออเออ
ไป
ฮะ
หัวต่ำไปว่ะคุณเชียง
เอาไงปรับไง
ปรับเบาะหน่อย
โอ้ อืม
เออ
พอยังพอยัง
ผมว่าโอเคไหม
มึงถนัดไหมเล่า
เอา เอาขึ้นหน่อยจะพับอยู่แล้วเนี่ย
เอาอะไรเอาเอา
บอกขึ้นหน่อย
เอาบอก
พอพอพอ
มึงลงได้ยังไงกูปรับตรงขา
อ้าว
ถูกแล้วถูกแล้วกูล้อเล่น
โอ้
เออเอาหมอนมาโอ้ น่าเบื่อเว้ย อยากกลับบ้านแล้วเนี่ย
เบื่ออะไรอีกคุณเชียงฮะ
เบื่ออยู่ในโรงพยาบาลเนี่ยได้กลิ่นไปโรงพยาบาลกูก็ใจไม่ดีแล้ว
เพราะว่า
ก็มึงคิดดูดิหมอเขามาให้ยาตลอดใช่ไหมล่ะเขาก็เปิดประตูเข้ามาเขาก็ถามอ้าคนไหนคนป่วยคะเขาดูไม่รู้ไงมึงก็มีผ้าพันอยู่ทำไมรูปร่างกูเหมือนคนป่วยนักเลย
เออ
เลย
รูปร่างมันเหมือนคนพักผ่อนน้อยอ่ะคุณเชียง
นอนน้อยไงลูกกวน ลูกกูกวน
อย่าไปกวนเมียเขาแล้วกัน
มึงอยากตายไหม
<laughs> เพื่อนนะเนี่ย
เออเพื่อนเพื่อน
เออนะเขาก็ถามตามมารยาทนะ
เออ
แล้วหมอบอกให้นอนกี่วันเนี่ย
มาแล้วครับทางด้าน
อีกสองอาทิตย์
ข้าหลวง
สองอาทิตย์ก็กลับ
เนี่ยหลายเข็ม
ไม่โดนคอก็บุญแล้ว
ไม่รู้ว่าราชันจะทำอะไรอยู่ จะรบกวนหรือเปล่าก็ไม่รู้ เดี๋ยวลองเรียกดูก่อนเอ่อขอโทษนะคะ
ครับ
เอ่อ ข้างในอ่ะมีนักโทษที่ชื่อว่าราชันหรือเปล่าจ๊ะ
นักโทษ นักโทษไหนครับ
เออคนป่วยคนป่วย
อ๋อ คนป่วยมีครับ
ขอโทษ
นี่เราติดคุกกันเลย
ขอโทษ
มึงติดคุกคนป่วยเลย
แสดงว่าเป็นเอ่อ
ใคร
เขามาเยี่ยมหรือเปล่าไม่ใช่คนที่นี่
อ๋อ มาเยี่ยมใครมาเยี่ยมใครครับ
เออฉันมามาเยี่ยมราชันจ้า
อ๋อราชันอยู่ครับทำไมไม่อ่านป้ายหน้าห้องเขาเล่า
อ๋อขอโทษทียังไม่รู้
ครับ
เดี๋ยวก่อนข้าง
บอกเขาไปว่า
ข้างในอ่ะมีใครบ้างจ๊ะ
ก็ มีคนป่วย คนเฝ้าคนป่วยแล้วก็เพื่อนคนป่วยครับ
เฮ้ย ทำไมเยอะจังอะ
นี่กูยังไม่ได้นับคนโดนฟันอีกคนเนี่ย
แค่สองคนก็บอกเขาไป
เออ
เชิญเขาเข้ามาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เข้ามาเลยครับผมยังไม่ได้อนุญาตเลย
เข้าไปเลย <laughs> เข้าไปเลยนะ
เขาเข้ามาแล้ว เอาเชิญครับเชิญครับ
ขอเข้าไปเลยแล้วกันนะ
เอาใจเย็นใจเย็นเอา
เออ
โอ้ย
เออ ขอโทษนะจ๊ะ มารบกวนหรือเปล่า
เฮ้ยกูว่าสงสัยจะเป็นหมอใหญ่ว่ะ หมอใหญ่เนี่ย
ทำไมอ่ะ
มึงดูดิใส่ชุดลาตรีมาเลยอ่ะ
ไม่ไม่ใช่
ราตรีเหรอเนี่ย
ใช่เหรอ
เออ หมอต้องใส่ชุดสีขาว
นี่เป็นพี่น้องกับใบเตยปะเนี่ย
คนไหน ทำไมอ่ะ
มันแน่นอกต้องยกออก
แหม
เนี่ย
พูด
เดี๋ยวเลย
เรานี่เห็นผู้หญิงก็มองแต่ตรงเนี้ย
แม่คิดถึงเมียไง
อืม
เมียกูมันไม่เป็นอย่างนี้ไง
ทำไม
เวลามันนอนมันเอาไขว้หลัง
ขนาดนั้นเลย
มันกลัวยามขโมยอะดิ
เดี๋ยวก่อนนะคนไหนคนป่วยล่ะจ๊ะ
ถามกูอีกแล้ว เออนี่ครับคนป่วยครับ
ผมครับ
คนป่วยนะจ๊ะ
ผมครับคนป่วย
รูปร่างกูเหมือนตรงไหนเนี่ย
ไม่เหมือนไม่เหมือน
คือว่าฉันน่ะทำกับข้าวมาเยี่ยมนะจ๊ะ
ครับ ขอบคุณมากเลยนะครับคุณผู้หญิงแต่พอดีว่า
เออ
พอดีว่าผมเนี่ยอยู่ในการดูแลของคุณหมอ จะกินอะไรนะ ก็คงต้องตามที่คุณหมอเขาสั่งนะครับกับข้าวจานนี้ผมอาจจะรับไว้ไม่ได้จริงๆผมต้องขอโทษคุณผู้หญิงด้วยนะครับ
อ้าว อ้าวเหรอจ๊ะ
เดี๋ยวไว้มีโอกาสเดี๋ยวผมค่อยทาน
อืม หญิงเสียใจแย่เลยนะเนี่ย
เขาทำมาให้แล้วเออใจเย็นครับ มึงก็รับไปก่อนดิ
กินไม่ได้
คนป่วยไม่กินคนเฝ้าไข้กินได้ มึงรับไปก่อน
เออ
เออก็ ก็ก็ได้ครับถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตรับไว้ก็แล้วกันนะครับ
เออเดี๋ยวก่อนนะคือว่าฉันตั้งใจทำมาเยี่ยมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งสำคัญเลย
อะไรครับ
ทำมาให้แล้วเนี่ยวันนี้ตั้งใจจะมาป้อนด้วยนะ จะมาป้อนเองกับมือเลย
จะจะป้อน
ใช่จ้ะ
ตรงไหนวะ
ไปรับรางวัล
อ้าวเฮ้ย ถึงเวลาของกูแล้ว
มาแล้ว
กูต้องเฉิดฉายแล้วล่ะ ครับ ขอบคุณครับ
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 ขอบคุณพี่ลานนะครับ
ครับหนีบเนื้อก็ยอมครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับสำหรับทางด้านรางวัล
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
นะครับขอบคุณนะครับ
ได้แล้วได้แล้วเขาฝากให้ลูกกู
อะไร
ได้แล้วได้แล้ว
ได้หรือเปล่าจ้าจะรังเกียจหรือเปล่า
เอาไม่รังเกียจหรอกครับถ้าหากว่าคุณผู้หญิงอยากจะป้อนผม ก็ก็ได้ครับแต่พอดีว่าเราสองคนเนี่ยเพิ่งจะเจอกันเพิ่งจะรู้จักกัน
จ้ะ
คุณก็เป็นสาวและมาป้อนข้าวหนุ่มอย่างผมเนี่ย
ครับ
ผมก็ ผมก็เขินอายแย่เลยครับ
อ่ามันเขินมันเขิน
ถ้าอย่างนั้น คุณหลับตาป้อนได้ไหมครับเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะหลับตารับครับ
อ๋อ ได้จ้ะได้ได้หลับตาป้อนนะ
ครับ
เออนั่นก็หลับตาป้อนไอ้คนรับก็หลับตารับว่าจะต้องมีก่อหูกันมั่งนะ
ครับ
เดี๋ยวหญิง
มัน
หลับตาป้อนนะ
มันชอบกินไข่ครับ เพื่อนผมมันชอบไข่ครับขอไข่เยอะๆหน่อยครับ
จ้ะจ้ะ
มันชอบไข่ครับ คอเลสเตอรอลครับ นั่นแหละครับ
ครับ
เอ่ออะไรนะ
ตักอีกนิดได้ไหมครับ
ได้จ้ะได้จ้ะ
มันชอบคำใหญ่ๆครับผม
เนี่ย
ได้จ้ะ
เดี๋ยวเขาก็รู้จนได้ว่ามึงจะกิน
กูรู้ใจมึงไง นั่นแหละครับหลับตาเลยครับผม
เอื้อนนะ
ครับ
หนึ่งสองสามจ้ะ
ครับหลับตาเลยครับ เอาสิ จะดมทำไมล่ะ แหมลูกแม่จริงๆเลย
กูต้องดมมึง
เอาเอาเอาเร็วอุ้ย
เอออร่อยไหมจ้าเป็นยังไง
อื ม เป็นไง เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง หืม
เป็นยังไงบ้างจ้าใช้ได้หรือเปล่า
เออ ก็อร่อยนะครับแต่ว่าผมว่ามันจืดไปหน่อยอะครับคุณ
เออ มันจืดไปหน่อยเหรอจ้า
พอดีว่าคุณต้องต้องเติมน้ำปลานะครับสักสี่ช้อนคุณมีน้ำปลาไหมครับ
เอามีมีจ้ะ
เดี๋ยวไปเอาให้ผมหน่อยได้ไหม
อ๋อเอาน้ำปลานะจ๊ะ
ครับ
ได้จ้ะได้ได้
อุ๊ย
น้ำปลาอย่างเดียวเลยนะครับ
ได้จ้ะ
กูบอกเค็ม ไม่ได้ให้เติมเค็มมันเค็มแล้ว
ฮะ เหรอ
อืม
เค็มแล้วเหรอ
ไปไตพังแล้วมั้ง อ๋อ
นี่จ้ะ
เออคุณคุณผู้หญิงเติมเองก็ได้นะครับจริงๆแล้วอ่ะ
น้ำปลา เอ่อถ้าชอบรสไหนเนี่ยราชันเติมเองเลยก็ได้นะ
คุณผู้หญิงเติมมึงไม่ให้เขาเติมให้แล้ว
ว่ากูกินเอง
อืมอยู่ด้วยกันมากูรู้นิสัย
ครับ
อืม โอ้ยทำไมเกรงใจมึงก็ใส่ไปเลยไม่ต้องลองช้อนแล้ว
โอ้โห
มึงก็บ้าอยู่
โอ้ยใส่ขนาดนี้เลยเหรอ
โอ้ย
ตัวเก่าก็เจออะไรมาเยอะครับคุณ ก็ต้องรับน้องกันบ้าง
นี่ลูกกูยังเล็ก กูอยากมีชีวิตอยู่
นี่นะครับ
โอ้โห
ถ้ากูตายไปใครจะเกาะมึงกินหวะ
อืม ตรงนี้ตรงนี้ครับ
ได้จ้ะได้จ้ะ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวหญิงตักให้นะ
ตรงนี้เลย ครับยังไม่ไปไหนครับ
เออ
ขอ
มันชอบคำน้อยๆครับมันชอบคำน้อยๆ
น้ำเยอะๆครับ ครับครับนั่นแหละครับนั่นแหละครับ ครับอ่า
อ่ะ
ได้เติมแล้ว
นะ
หลับตาเลยครับ
หนึ่งสองสาม
อ่าเอาดิ
อืม
เอาสิ เร็ว เออ แค่นี้ทำเป็น
เป็นยังไงจ๊ะ
อืม
พอดีแล้วใช่ไหมจ๊ะ
อร่อยมากเลยครับคุณ <laughs>
โอ้
เออ มันไม่เค็มไปใช่ไหม
ไม่ครับคือผมบอกแล้วผมเป็นคนทานอาหารรสจัดครับ
อ๋อจ้าจ้า
อันนี้จืดไปหน่อยเหมือนลืมใส่น้ำปลามาเลยครับ
ขอกินหน่อย
หญิงกลัวว่ามันจะรสจัดไปอะจ้า
อ๋อไม่ครับไม่ครับ ดีครับผมชอบมากเลยไม่คิดเลยว่าเดี๋ยวขออีกสักคำหนึ่งก็แล้วกันนะครับ
อ๋อ
มันคงจะอิ่มแล้วล่ะครับ
ขออีกคำหนึ่งครับใครอิ่ม กินได้สองคำ ครับ
จ้ะ
ครับ ครับสิ
โอ้โห มึงปล่อยเขาตักข้าวมาก็ได้
อืม ซดน้ำร้อนๆเออครับครับ
ทำเพื่อคุณ
สุดยอด
โอ้ย อืม แม่งมันว่ะ
<laughs>
มึงยังไม่เห็นเลย
สงสัยท้องไม่ดีครับเดินเข้าเดินออก
อ๋อ เพื่อน
ไปข้างในไหมหมดแล้วมึงเนี่ย
เพื่อนไม่ได้ป่วยใช่ไหม
เปล่าครับ
อ๋อ
เดี๋ยวขออีกสักคำหนึ่งได้ไหมครับ
พอแล้ว ผมว่าคุณผู้หญิงกลับไปเถอะครับ
เออ แค่กิน
เอ่อขอบคุณมากเลยนะครับคุณผู้หญิง
จ้ะ
ว่าแต่ คุณผู้หญิงมีชื่อว่าอะไรเหรอครับถ้าหากว่าผมออกจากโรงพยาบาลแล้วเจอกันข้างนอกก็จะได้ทักทายกันถูกนะครับ
อ๋อหญิงน่ะ
เดี๋ยว
เป็นนางข้าหลวง
เดี๋ยวแป๊บนึง
ขององค์ราชบุตรอัญเชิญ
เดี๋ยวกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรเหรอ
ครับครับพูดต่อเลยครับ
เอ้ยมึงไม่เดี๋ยวก่อนลิเกยังเล่นไปดังนั้นน่ะ
อะไร
ถ้ากูยังไม่เจอห้าร้อยกูอ่ะ ใครจะหวังจะได้เข้าเลย ใครเอาไปวะ
เดินเข้าเดินออกเนี่ยคุณเชียง
แหม ไม่รักเจ้าของเลยนะ แหม มึงนี่คบไม่ได้ กูตัดขามาแล้วมันเดินไปไหนไม่ได้แล้ว
ฉันน่ะเป็นนางข้าหลวงขององค์ราชบุตรอัญเชิญ
อ๋อ
มีชื่อว่า อัญชลีจ้า
ยินดีที่รู้จักนะครับคุณอัญชลี นาข้าหลวงอัญชลีงั้นเหรอออกไปนี่นะ
นี่
ไอ้กุเชียง
ฮะ
อาหารที่เมื่อกี้เข้าไปสำรอกออกมาเดี๋ยวนี้
กูไม่ใช่แม่กูนะ มั่วซั่ว
นี่อะไรกันเนี่ยฮะมาไล่ฉันทำไม
ไม่ต้องมาทำหน้าซื่อเลย นางข้าหลวงอัญชลี ได้ยินแต่ชื่อ วันนี้มีโอกาส ได้เจอตัวจริง อ๋อ เนี่ยเหรอตัวปัญหาหน้าตาเป็นแบบนี้นี่เอง เธอรู้หรือเปล่า ว่าเธอทำให้ฉันต้องโดนราชบุตรเชิญด่าว่าตบตี ด่าไปถึงพ่อถึงแม่ ก็เพราะเธอเนี่ยนะข้าหลวงชลีเธอคือตัวปัญหา
อ๋อ ราชัน หญิงเนี่ยนะเห็นเธอครั้งแรก ฉันก็นึกว่าเธอเนี่ย เป็นช้างเผือกงาเนียม ที่อยู่ในป่าใหญ่ แต่ที่ไหนได้ อย่างเธอเนี่ย มันก็เป็นแค่ควายบ้านนอกเท่านั้นแหละ
เหมือนราชบุตรอัญเชิญเลย
เออ
แหม หญิงเนี่ยนะ หลงคิดผิด คิดว่าเธอเนี่ย เป็นเพชรดินจินดา ที่มีค่ามีราคา ที่ไหนได้ อย่างเธอมันก็เป็นได้แค่ ก้อนกรวดก้อนทรายที่คนเขาเหยียบย่ำเล่นก็เท่านั้น
เหมือนราชบุตรอัญเชิญเลย
เออ
เที่ยวว่าคนอื่น ก็เป็นห่านไกลน้ำ เธอรู้ตัวไหม ราชัน ว่าตัวเธอเองอ่ะ มันแสนจะสกปรก ทุเรศกว่าใครทั้งหมด
เหมือนราชบุตรราชันเลย
ราชันนะกู
อัญเชิญเหรอ
มาถึงที่แล้วคุณเชียง
เอาไงวะ
ก็ต้องแก้แค้นสิวะ
อืม
จับปั้มเลย
เนื้อ ผม
อะไร
จะเอาน้ำปลา กอบตาคุณ
เกี่ยวอะไรด้วยล่ะ
ต้องเกี่ยวสิ
เอายังไงคุณเชียง
อืม
นี่
ปั้มเลย
เอาดิ
แบ่งเลย
แบ่ง ท่อนบนมึงเอาไปท่อนล่างเอาไว้กูเดี๋ยวกูจัดการเอง
ทำไมอ่ะ ทำไมมันต้นล่างอ่ะ
เดี๋ยวกูจัดการเอง
มีประสบการณ์เหรอ
เออกูมีประสบการณ์
แล้วเมียมึงล่ะ
เมียกูเดี๋ยวฝากไว้กับยามก่อน
จะทำอะไรคะ
ก็จะปั้มไง
ไม่จะป้าเหรอ
ไปดักข้างหลังเลย
ไม่ได้นะ อย่านะ อย่านะ โอ๊ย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 
เอาละ
โอ้ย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 
จะโอยทำไม
กูไม่รู้เว้ยเขาร้อง
ปั้ม
อย่า
เอาเฮ้ย
มาคุณเชียง
ช่วยด้วย
เอาเฮ้
เฮ้ย
ย
จับนู่นนี่
ตามต่อ
ไปเร็วเดี๋ยวหนีไปได้
ชมการแสดงกันไปเรื่อยครับพี่น้อง
ตัวนี้ไม่ได้ท้องนะเว้ยวิ่งไว
เวลาทำการแสดงมีกันอีกนานครับสำหรับคืนนี้
หยุดนะ
และ ฝากงานคืนวันที่ ยี่สิบเอ็ดตุลานี้ไว้ด้วยครับวัดท่าไม้
ราชหลวงชลี
ตำบลท่าไม้อำเภอชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์นะครับ มีโอกาสก็ไปเป็นกำลังใจกันด้วยครับเชิญ
หยุดนะ
ช่วยด้วย
ราชันพยายามวิ่งตามข้าหลวงอัญชลี
ตามไปเลย
เฮ้ย
เฮ้ย ทางตันแล้ว
แปลกว่าคุณเชียง
ฮะ
คนอะไรวิ่งหนีมาทางตัน
แสดงว่าพร้อม
ทำเป็นเล่นตัว
พร้อมรบพร้อมรบ
<laughs> หนีมาทางตันแบบนี้ จะไปรอดได้ยังไงวะ
นั่นนี่
ตามที่ตกลงกันเอาไว้
เออ
แก้แค้นให้สาสม
มึงท่อนบนกูท่อนล่าง
อัญชลีจ๋า
มีเมียแล้ว
อัญชลี จะหลบทำไมล่ะจ้ามานี่เร็วอัญชลี
อ่ะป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 ะ
มานี่เร็วอย่าดื้อ
เดี๋ยวจะให้เฮลิคอปเตอร์ลงเลยปะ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 
อืม มับเขาให้ล็อกได้แล้ว อัญชลี มายุกยิกยุกยิกใหญ่เลย มาเนี่ย ออกมา มาแล้ว <laughs> นางข้าหลวงอัญชลี จะหนีไปไหนได้
เสร็จเสร็จเสร็จ
แม่คุณแม่ขนุนหนัง คุณเชียงมาดูใกล้ๆเลย
แต่
ให้เต็มสองตา มาแล้วอัญชลี คุณเชียง คุณเชียง โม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  มาสิ จะไปหลบทำไมนี่ไงนะข้าหลวงชลีเนี่ย
ไม่เอาอ่ะกูมีเมียมีลูกแล้ว
เออหน้าไว้ทีหลังลูกเมียมานี่ก่อน
นี่กูรัก
แก้แค้นนี่ก่อน
กูไม่เคยโกรธใคร
โถไม่ไม่ใช่คนจริงนี่หว่าเด็กเปิดเลย
เอาดิ
ข้าหลวงชลีฤทธิ์มากนะ